อันนี้คือแม่ของ ซี วาย หนึ่งหนึ่งหกเนาะป้าเนาะ
จ้า
คู่นี้นะผู้ชมครับราคา หกหมื่น
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสามพัน บาทต่อรองได้แม่เป็นวัวสาวท้องแรก
สาวท้องแรก
โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันวัวตัวนี้นะผู้ชมครับวัวตัวเมียตัวนี้กับลูกตัวเมียตัวนั้น
จ้า
ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน
จ้า
ตอนนี้วัวท้องว่างเนาะ
จ้าท้องว่าง
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆแล้วกัน อันนี้ผมมาเก็บตกแม่พันธุ์ตัวนี้ให้ดูนะผู้ชมครับ ราคาเท่าไหร่นะป้าตัวนี้
ตอนนี้แม่ลูกอ่ะสี่สิบสี่สิบหกแต่ลูกตัวผู้ไง
อ๋อสี่สิบหกลูกตัวผู้สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเปิดราคาวัว หน้าคอกเลยนะผู้ชมครับราคาค่อนข้างที่จะถูกเลยนะผู้ชมครับ ใจผมก็อยากจะซื้อเก็บไว้เองนะผู้ชมครับแต่ว่าให้ เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงต่อดีกว่านะผู้ชมครับสำหรับคนที่อยากจะได้วัว ราคาดีราคาถูกเอาไปเลี้ยงนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณป้าแล้วกันสวัสดีครับคุณป้า
จ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่ บ้านหนองคูหมู่สิบสามตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสามคาบจังหวัดสุรินทร์จ้ะ
คุณป้ามีเบอร์โทรไหมครับ
ศูนย์หกสองสี่แปดเก้าสามเก้าสองเจ็ดจ้ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์หกสองสี่แปดเก้าสามเก้าสองเจ็ด
สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
จ้า
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวลักษณะหน้าตาแล้วก็ราคาไปชมกันครับอันนี้คือวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
มีตัวไหนอยากจะขายบ้างไหมครับ
ไอตัวที่อยากจะขายก็
ลองชี้ดูสักสองสามตัวก็ได้ครับอ่ะเริ่มตัวแรกคือวัวชาเล่ตัวนี้ใช่ไหม
จ้า
ตัวนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้
ครับผม
อยู่ประมาณ สามปีแหละ
สามปี
จ้า
มีลูกยังครับตัวนี้
มีแล้ว
ไหนลูกเขาครับ
นี่
อ๋อแต่ว่านี่ตัวนี้คือวัวที่มีลูกแล้วหนึ่ง
หนึ่งตัวจ้า
หนึ่งตัวอยู่อยู่กับเราเนาะ
จ้า
ลูกกี่เดือนกี่ปีครับ
ลูกประมาณเดือนหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
เดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
จ้า
อันนี้คือวัวแม่พันธุ์นะผู้ชมครับถ้าคุณป้าจะขายราคาเท่าไหร่
จ้าจะ ราคาสี่สิบหกต่อรองได้
สี่สิบหกต่อรองได้
จ้า
สี่สิบหกก็คือได้แม่กับ
ลูก
อ่ะโอเคนะผู้ชมครับตัวนี้คือวัวแม่พันธุ์นะผู้ชมครับวัวชาเล่ประมาณสักสี่ถึงห้าปีเนาะ
จ้า
ให้ลูกตอนนี้ลูกอยู่กับเราหนึ่งตัวก็คือวัว ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้
อ๋อไหนอยู่ไหนครับคุณป้า
นี่
เดี๋ยวผมให้ผู้ชมได้ดูลูกของเขานะครับเป็นวัวเพศผู้
จ้า
อ๋อตัวนี้เหรอ
จ้า
ลูกได้กี่เดือนนะ
ลูกได้เดือนหนึ่ง
ลูกได้เดือนหนึ่ง คือคู่นี้สี่หมื่นห้าเนาะ
จ้าสี่หมื่นหก
อ่า โอ้สี่หมื่นหกพูดผิดนะผู้ชมครับคู่นี้สี่หมื่นหกลูกตัวผู้ได้กี่เดือนลูกตัวนี้
จ้า หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน แม่ก็เป็นตัวนี้แม่สูงประมาณเท่าไหร่คุณป้า
น่าอยู่ประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบได้เนาะอืมโอเคครับผู้ชมครับแล้วมีตัวไหนจะขายอีกไหมครับ
ได้ได้ นี่
ตัวแดงนี่เหรอ
ตัวแดงไม่ได้ขายนี่ตัวนี้
ตัวไหนครับ
แม่ลูก
อ๋อนี่เหรอ
จ้ะ
ไอไอตัวที่กำลังกินหญ้าอยู่ใช่ไหมกับไอแม่ที่หันมานี่ใช่ไหม
จ้าจ้าลูกตัวเมีย จ้า นี่ก็ลูกตัวเมีย
แม่กี่ปีกี่เดือนแล้วครับ
แม่ก็อยู่ประมาณสามปีสามปีแหละ
แม่ประมาณสามปี
เออลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกกี่ปีกี่เดือนแล้ว
จ้า ลูกลูกปีหนึ่ง
ลูกหนึ่งปี
จ้า
คุณป้าจะขายเท่าไหร่ครับ
เย่อยู่ประมาณสามเจ็ด
เท่าไหร่นะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
จ้า
พูดจริงใช่ไหม
พูดจริง
สามหมื่นเจ็ด
จ้า
แม่ลูกคู่นี้
จ้า
อ๋อโอเค
ลูกตัวเมีย
โอเคนะผู้ชมครับไม่ต้องต่อเนาะแต่
ไม่ต้องต่อแล้วราคานี้ลูก
ราคาตัวนี้หาไม่ได้แล้ว
จ้า
อ้าวผู้ชมครับนะครับวัวตัวนี้นะผู้ชมครับ วัวตัวเมียตัวนี้กับลูก ตัวเมียตัวนั้น
จ้า
ราคาสามหมื่นเจ็ด
จ้า
ตอนนี้วัวท้องว่างเนาะ
จ้าท้องว่าง
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆแล้วกัน อันนี้เป็นลูกลูกผสมใช่ไหม
อ่าลูกผสม
แต่ว่าลูกของเขาก็จะมีเป็นเหมือน lumpy skin เนาะ
จ้าแล้วไม่ขายแล้ว
แต่มันหายแล้วนะผู้ชมครับถ้าท่านไม่ติดใจอะไรเนาะ
จ้า
ท่านก็ซื้อไปเลี้ยงได้
จ้าลูกตัวเดียวเพิ่งเพิ่งได้ลูกตัวเดียวเอง
เพราะว่าวัว อ๋อลูกแรกเลยเหรอ
จ้าลูกแรก
อ๋อ
มีแต่วัวลูกแรกแหละ
มีแต่วัวลูกแรกใช่ไหม
จ้า
คือถ้าเราไม่ติดใจอะไรอะเอาไปทำแม่แม่แม่พันธุ์ได้เนาะ
ได้ได้
เพราะว่าโรค lumpy skin มันก็เป็นแค่ผิวหนังนะผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกัน
จ้า
อ่า โอเคครับผู้ชมครับ อ่าตัวนี้นะผู้ชมครับนี่
มันกำลังกินเยอะ
อ่าตัวนี้นะผู้ชมครับนี่ มันกำลังกินหญ้าอยู่นะผู้ชมครับเหมือนไปขัดขวางความสุขของมัน อ่าราคาสี่สิบ
ตัวนี้สามสิบเจ็ด
โอ้ไม่ใช่สามสิบเจ็ด ราคาสามสิบเจ็ดนะผู้ชมครับผมพูดไปก็หลงราคาไป คู่นั้นสี่
ตัวนั้นสี่หมื่นหก
ตัวนั้นสี่หมื่นหกคู่นี้
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเนาะคู่นี้ตัวเมียกับตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมีย
ตัวนั้นตัวเมียกับตัวผู้อ่าโอเค
จ้ะ อันนั้นไม่หัวจุก
ครับผม ตัวไหนครับคุณป้า
นี่
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย แม่ก็ต้องเป็นตัวเมียอยู่แล้วเนาะ
แม่ก็ตัวเมียแหละแต่ตัวนี้เป็นบาร์มัน
อ๋อเป็นบรามัน
จ้ะ
อืมลูกกี่ปีกี่เดือนนะครับนี่
ตัวนี้ลูกได้อาทิตย์เอ่อสิบห้าวัน
ลูกได้สิบห้าวัน
จ้ะ
ผมเข้าไปได้ไหม
ได้
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับอันนี้คือวัววัวสาวเลยไหมนี่
จ้าวัวสาวลูกแรก
ลูกแรก
จ้ะ
ผสมอะไรครับคุณป้า
อันนี้ผสม ซี วาย หนึ่งหนึ่งหกลูกมัน
ผสม ซี วาย หนึ่งหนึ่งหก
ลูกตัวเมียเพิ่งได้สิบห้าวัน
ลูกตัวเมีย กี่วันนะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันคู่นี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ว่า หกสิบสาม
หกสิบสามคุณป้าดันลูกออกมาได้ไหม
ได้
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับอ่าลูกวิ่งออกมาแล้วคุณผู้ชมครับ
นี่ นี่
อ่าเนี่ยผู้ชมครับ
นี่สิบห้าวัน
ลูกของ ซี วาย
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก อันนี้คือแม่ของ ซี วาย หนึ่งหนึ่งหกเนาะป้าเนาะ
จ้า
คู่นี้นะผู้ชมครับราคา หกหมื่น
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสามพันบาทต่อรองได้แม่เป็นวัวสาวท้องแรก
สาวท้องแรก
โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือแม่ของ ซี วาย หนึ่งหนึ่งหกเนาะป้าเนาะ
จ้า
คู่นี้นะผู้ชมครับราคา หกหมื่น
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสามพันบาทต่อรองได้แม่เป็นวัวสาวท้องแรก
ท้องแรก
โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือพื้นที่ที่คุณป้าปลูกหญ้าเหรอ
จ้า
หญ้าอะไรครับคุณป้า
หญ้าเนเปีย
อ๋อ ทำไมถึงเลือกที่จะปลูกหญ้าเนเปียครับ
เพราะมัน มันเป็นเอ่อหญ้ามีได้แล้วมันจะได้ปริมาณเยอะ
อ๋อได้ปริมาณเยอะอ่ะ
จ้า จ้า
อันนี้คือหญ้าเนเปียนะผู้ชมครับ
จ้า
เราตัดแล้วเนี่ยกี่วันเราถึงได้ตัดอีกครับป้า
อยู่ประมาณเดือนกว่า
หนึ่งเดือนกว่า
จ้า
ผู้ชมครับก็คือถ้าเกิดว่าผมตัด ตรงนี้เนาะ
จ้า
อีกประมาณหนึ่งเดือนกว่าถึงจะได้ตัดอีกครั้งหนึ่งพอเราตัดเสร็จแล้วเราทำไงบ้างครับคุณป้า
จ้า จ้า ต้องเอาขี้วัวใส่โรยทับเลย
อ๋อ ผู้ชมครับ
ให้มันสั้นสุดเลย
ก็คือเอาขี้วัวโรยอย่างนี้นะผู้ชมครับ
จ้า
โรยให้หมดเลย
จ้า
แล้วก็รดน้ำ
จ้า
พอมันโตเราก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้านี่ก็เวียนไปครบจนได้ทุกวงจรเลย
อ๋อก็คือตอนนี้เรามีหญ้าสามารถที่จะเวียนได้แล้ว
จ้าอันนี้
อืมอันนี้หญ้าเนเปียหรือหญ้านรกจักรพรรดิครับ
หญ้าเนเปียหมด
หญ้าเนเปียหมดเลย
เราก็คนเขา
คือเริ่มต้นเนี่ย
อันนี้รอบแรกทีนี้มันก็วนเวียนมา
อ๋อ
ต้นที่
ครับผม
สอง
อันนั้นคือรอบแรก
เออรอบแรก
รอบที่สอง
อันนี้รอบรอบสอง
อันนี้รอบสาม
นี่รอบสาม
อืมเวียนได้แล้วใช่ไหมครับ
จ้าเวียนได้หมด
อันนี้รอบสามอันใหญ่นั่นรอบสี่อ๋อแต่ว่าพอหมดรอบสี่ก็กลับมาที่นี่คืน
จ้า จ้า กลับมาที่คืน
เราวางแผนอาหารดีอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อคุณป้าคิดว่าวัววันหนึ่งวัวกินสักกี่บาทครับ
จ้า ก็อยู่ประมาณตัวละ สี่สิบบาท
ตัวละสี่สิบบาทอืม
จ้า
ถ้าวัวเยอะค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันเนาะอ๋อโอเคครับผู้ชมครับผมมาเก็บตกแม่พันธุ์ตัวนี้ให้ดูนะผู้ชมครับ
จ้า
ราคาเท่าไหร่นะป้าตัวนี้
ตอนนี้แม่ลูกอ่ะสี่สิบสี่สิบหกแต่ลูกตัวผู้ไง
อ๋อสี่สิบหกลูกตัวผู้เฮ้ยทำไมมันเชื่องจังเลยครับ
จ้า เชื่อง
อ๋อ
นี่กินไม่เลือกกินให้เด็กกิน ไอ้นี่กับวัวห้าตัวก็อยู่ประมาณ เนเปีย สามกระสอบแล้วก็ตอนเย็นเอาฟางอัดไว้ท้องมันจะ
อืม
ท้องมันจะแบบเต็มอิ่มเลย
อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
จ้า
อ้วนอย่างนี้เลยใช่ไหม
จ้า
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับข้อดีของวัวนี่คือเชื่อง
จ้า
ถ้าท่านซื้อรา
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายถ้าท่านซื้อราคาเท่าไหร่นะ
สี่สิบหก
ขนกลับได้เลย
จ้า
ได้วัวเชื่องๆไปเลี้ยงเลยอ่าโอเคครับผู้ชมครับอันนี้กัดฟันขายใช่ไหม
กัดมาขาย
<laughs> อ่าโอเคครับผู้ชมครับวัวเชื่องจูงได้
จูงได้
อ่า จับได้ทุกส่วนเลยอ๋อโอ้โอเคครับผู้ชมครับเป็นเป็นมันเป็นความสุขไหมครับคุณป้า
จ้า ความสุขที่สุดแหละใจรักเราต้องรักมัน
อืม
ถ้านักมันก็
สุด สุดท้ายนี่อยากให้คุณป้าฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับป้าหน่อยต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขกว่านี้
ต้องมีใจรัก กับมัน
ครับผม
ทำอะไรก็ถ้าไม่มีใจไม่รักก็ทำอะไรไปไม่ได้
อืม
ต้องรักมันเลี้ยงกันอยู่กับมันอย่างไม่
สำคัญที่จิตใจเลยเนาะอ่าโอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
จ้า